ในชีวิตของคนเรา หลายครั้งที่เรารู้สึกว่า ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คิด บางช่วงเหมือนชีวิตช้ากว่าที่ใจอยากให้เป็น บางช่วงเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป จนเราตามไม่ทันความเปลี่ยนแปลงของมัน แต่หากมองลึกลงไปจริงๆ เราจะพบว่าชีวิตเองก็เหมือนเสียงดนตรี มันมีจังหวะของมันเสมอ มีช่วงเร็ว มีช่วงช้า มีจังหวะเร้าใจ และมีจังหวะที่เงียบสงบ ไม่มีเสียงดนตรีใดที่บรรเลงด้วยจังหวะเดียวตลอดทั้งเพลง เช่นเดียวกับชีวิตของเรา ไม่มีใครสุขตลอดไป และไม่มีใครทุกข์ตลอดไป ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ตามจังหวะที่ธรรมชาติจัดวางไว้อย่างพอดี คลิปนี้จากช่องสตินำทาง เราจะมาพูดถึง จังหวะชีวิต ช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่าเรากำลังติดขัด หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตกำลังไปได้ดี ทั้งหมดนั้น ล้วนคือจังหวะที่จักรวาลกำลังสอนเราอยู่ ขอให้คุณฟังด้วยใจที่นิ่ง และบางที คุณอาจเริ่มเข้าใจชีวิตของตัวเองมากขึ้น ส่วนที่หนึ่ง เมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามจังหวะที่เราต้องการ บางครั้งเรารู้สึกเหมือนชีวิตเรากำลังช้า เราพยายามสุดแรง แต่ดูเหมือนสิ่งที่หวังไว้ยังมาไม่ถึง เราเริ่มสงสัยในตัวเอง เริ่มหมดแรง เริ่มคิดว่า หรือเราไม่มีวาสนา ไม่มีบุญพอ แต่ความจริงแล้ว บางครั้ง จังหวะที่ช้า คือจังหวะที่ชีวิตกำลังให้โอกาสเราหยุด เพื่อทบทวน เพื่อเรียนรู้ และเพื่อเติบโตในทางที่ถูกต้องกว่าเดิม เราอาจคิดว่า ถ้าเราทำมากขึ้น จะได้ผลลัพธ์เร็วขึ้น แต่ธรรมชาติ ไม่ได้ทำงานแบบนั้น ต้นไม้ไม่ได้โตเร็วขึ้น เพราะเราดึงกิ่งมัน น้ำไม่ไหลแรงขึ้น เพราะเราตะโกนใส่ลำธาร ชีวิตก็เช่นเดียวกัน มันจะเติบโตในจังหวะของมันเอง ทุกความช้า ทุกการรอคอย บางทีมันคือช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังจัดจังหวะใหม่ให้เรา เพื่อให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่าเดิม เพียงแต่เราต้องอดทนพอที่จะรอฟังเสียงดนตรีนั้น จนกว่าจะถึงท่อนต่อไป ส่วนที่2เมื่อชีวิตเดินเร็วเกินไปจนเราเหนื่อย บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ช้าเกินไป แต่กลับเร็วเกินกว่าที่ใจเราจะตามทัน
เราทำงานตลอดเวลา นัดหมายซ้อนกับนัดหมาย มีสิ่งที่ต้องทำ มีคนที่ต้องเจอ มีเป้าหมายที่ต้องไปให้ถึง จนบางทีเราไม่ได้สังเกตเลยว่า เรากำลังเร่งชีวิตจนลมหายใจเราเริ่มสั้นลงทุกวัน
หลายคนอาจคิดว่าการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่คือการไม่หยุดเลย แต่ความจริงคือ แม้แต่เพลงที่เร้าใจที่สุด ก็ยังมีช่วงพักจังหวะ เพื่อให้ผู้ฟังได้หายใจ เพื่อให้หัวใจได้รู้สึก ชีวิตก็เช่นกัน ถ้าเราเร่งเกินไป มันจะไม่มีที่ว่างให้ความสุขได้แทรกเข้ามาเลย ลองสังเกตดูสิครับ บางช่วงของชีวิตที่เราวิ่งสุดแรง ถึงปลายทางแล้วเรากลับรู้สึกว่างเปล่า มันไม่ใช่เพราะเป้าหมายไม่ดี แต่มันเพราะเราลืมฟังเสียงจังหวะชีวิตของตัวเอง เราลืมถามตัวเองว่า ตอนนี้เราเหนื่อยไหม เรามีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำอยู่หรือเปล่า เรายังจำได้ไหม ว่าเราเริ่มต้นทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร
จังหวะชีวิตที่เร็วเกินไป บางทีมันไม่ใช่เพราะโลกเร่งเรา แต่เพราะเราผลักตัวเองแรงเกินไป เรากลัวจะช้า กลัวจะไม่ทันคนอื่น กลัวจะไม่มีค่า แต่แท้จริงแล้ว คุณค่าไม่ได้อยู่ที่เร็วหรือช้า แต่อยู่ที่เรารู้จักเดินให้ตรงกับจังหวะหัวใจของตัวเอง
ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหมือนกำลังวิ่ง แต่ไม่รู้จะไปไหน ขอให้คุณรู้ว่า มันไม่ผิดที่จะช้าลง มันไม่ผิดที่จะพัก และมันไม่ผิดที่จะเริ่มใหม่อย่างมีสติ เพราะบางครั้ง ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราไปถึงเร็ว แต่มันแค่อยากให้เราอยู่กับระหว่างทางอย่างมีความหมาย ส่วนที่ 3 จังหวะที่ชีวิตพาเราไปในทางที่ไม่เข้าใจ เคยไหมครับ ที่ชีวิตอยู่ดีๆ ก็เปลี่ยนทาง เราเตรียมไว้ทุกอย่าง วางแผนไว้ดี แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นอย่างที่คิด งานที่หวังไว้หลุดมือ คนที่คิดว่าจะอยู่ด้วยกันไปตลอดก็จากไป หรือบางครั้งเราต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ ทั้งที่ไม่อยากเริ่ม ช่วงเวลาแบบนั้นแหละ ที่เรามักจะถามว่าทำไมมันถึงต้องเกิดขึ้นกับเรา แต่หากมองจากอีกมุมหนึ่ง บางทีชีวิตไม่ได้พาเราหลงทาง มันแค่พาเราออกจากทางเก่าที่ไม่เหมาะกับเราแล้ว
เหมือนเวลาฝนตก เราอาจจะบ่นว่าทำไมฟ้าต้องร้องไห้ แต่น้ำฝนที่ตกลงมา ก็กำลังรดดินให้เมล็ดพันธุ์ใหม่ได้เติบโต ชีวิตของเราก็เช่นกัน ทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกำลังพาเราไปสู่สิ่งใหม่ที่เรายังไม่เห็น
เราอาจจะไม่เข้าใจตอนนี้ แต่วันหนึ่งข้างหน้า เมื่อเรามองย้อนกลับมา เราจะรู้เลยว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงนั้นมีเหตุผลของมันเสมอ
ส่วนที่ 4 จังหวะแห่งการรอคอย ในบางช่วงของชีวิต เราทำทุกอย่างแล้ว แต่ผลลัพธ์ยังไม่มา เราพยายามจนหมดแรง แต่เหมือนโลกยังไม่ตอบกลับ เรารอ และรอ จนเริ่มสงสัยว่า เรากำลังรอสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงหรือเปล่า
แต่แท้จริงแล้ว จังหวะแห่งการรอคอย มันไม่ใช่เวลาที่สูญเปล่าเลยนะครับ มันคือช่วงที่ชีวิตกำลังทดสอบหัวใจของเรา ว่าความอดทนเรามีแค่ไหน ความเชื่อมั่นในสิ่งดีๆ ยังอยู่หรือไม่ และเรายังพร้อมจะเป็นคนดีต่อไปไหม แม้ไม่มีใครเห็นคุณค่าเราเลย
เพราะบางสิ่งในชีวิตมันต้องใช้เวลา เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ใต้ดิน ต่อให้รดน้ำทุกวันมันก็ไม่งอกทันที แต่ลึกลงไปใต้ผืนดินนั้น มันกำลังเติบโตอย่างเงียบๆ คนส่วนใหญ่มักท้อในจังหวะนี้ เพราะไม่เห็นผลลัพธ์ตรงหน้า แต่คนที่เข้าใจชีวิตจริง ๆ จะรู้ว่า ความนิ่งไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการสุกงอมของเวลา
ชีวิตคนเราไม่ได้ถูกวัดด้วยความเร็ว แต่วัดด้วยความเข้าใจที่เรามีระหว่างทาง
บางทีเราคิดว่าเราพร้อมแล้ว แต่ชีวิตอาจจะบอกว่ายัง เพราะยังมีบางอย่างในใจเราที่ต้องเรียนรู้ บางอย่างที่ต้องปล่อยวาง และบางอย่างที่ต้องเติบโตให้มากกว่านี้ อย่ากลัวความช้า อย่ากลัวการรอ เพราะจังหวะที่เงียบที่สุดในชีวิต อาจเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังเขียนบทใหม่ให้เราอยู่ก็ได้ เหมือนเพลงที่สวยที่สุดในโลก ก็ต้องมีจังหวะเว้นว่างระหว่างโน้ต เพื่อให้เสียงต่อไปนั้น งดงามยิ่งกว่าเดิม
ส่วนที่ 5 เมื่อจังหวะชีวิตไม่ตรงกับใคร อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนทุกข์ คือเรามักมองชีวิตตัวเอง แล้วเอาไปเทียบกับคนอื่น บางคนมีครอบครัวแล้ว บางคนมีบ้าน มีงานดี มีรถ บางคนเดินหน้าไปไกล ส่วนเรายังอยู่ที่เดิม แล้วเราก็เริ่มรู้สึกด้อย เริ่มสงสัยว่าเราพลาดอะไรไปหรือเปล่า
แต่ถ้าลองมองดีๆ ทุกคนต่างก็มีจังหวะชีวิตของตัวเอง เหมือนเพลงที่เล่นพร้อมกันได้ แต่ไม่มีใครต้องเร่งให้ทันใครเลย
เพื่อนบางคนอาจประสบความสำเร็จเร็ว แต่ชีวิตเขาอาจต้องเจอความทุกข์เร็วเช่นกัน บางคนดูเหมือนช้ากว่า แต่ระหว่างทางเขาได้เรียนรู้มากกว่าใคร
ชีวิตไม่ได้แข่งกันที่เร็วหรือช้า แต่มันวัดกันที่ความสุขใจ ว่าตอนนี้เรากำลังใช้ชีวิตที่ตรงกับหัวใจหรือเปล่า อย่าเร่งตามใคร อย่าเปรียบเทียบกับใคร เพราะคุณก็มีจังหวะชีวิตที่สวยงามของคุณเอง ไม่มีใครสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ และไม่มีใครเร็วเกินไป จนชีวิตหมดสิทธิ์ได้พัก
ชีวิตไม่ใช่สนามแข่งครับ มันคือบทเพลงยาวๆ ที่แต่ละคนต้องเล่นในแบบของตัวเอง บางท่อนอาจช้า บางท่อนอาจเร็ว บางท่อนอาจเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บางท่อนอาจมีน้ำตา แต่มันก็ยังเป็นเพลงของเราอยู่ดี
ส่วนที่ 6 จังหวะที่ชีวิตสอนให้เรายอมรับ ในทุกช่วงของชีวิตจะมีบางจังหวะที่เราทำได้แค่ยอมรับ ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราเริ่มเข้าใจว่า บางสิ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เราควบคุม แต่มาเพื่อสอนเราให้เติบโต
เคยไหมครับที่เราพยายามรักษาอะไรบางอย่างไว้สุดแรง ทั้งความสัมพันธ์ ความหวัง หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ของตัวเอง แต่สุดท้ายมันก็หลุดมือไปอยู่ดี ตอนนั้นเราอาจจะเจ็บ อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะรู้เลยว่า สิ่งที่หายไป มันพาสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม เข้ามาเสมอ
ชีวิตมันมีจังหวะของการได้และเสีย ไม่มีใครได้ตลอดไป และก็ไม่มีใครเสียตลอดไปเช่นกัน เหมือนเสียงเพลงครับ ไม่มีเพลงไหนที่มีแต่โน้ตสูง เพราะถ้าไม่มีโน้ตต่ำ เพลงนั้นจะไม่มีความหมายเลย
บางทีการปล่อยวางอาจไม่ได้หมายถึงการเลิกสนใจ แต่มันคือการวางใจไว้ตรงกลาง ไม่ให้ชีวิตแกว่งไปตามสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะทุกอย่างในโลกนี้ล้วนอยู่ในจังหวะของมัน มีเกิด มีดับ มีพบ มีพราก มีสุข มีทุกข์
ความทุกข์ก็เหมือนโน้ตต่ำในชีวิต มันไม่ได้มีไว้ทำร้ายเรา แต่มันมีไว้ให้เราได้รู้คุณค่าของเสียงสูง เมื่อถึงเวลาที่ความสุขกลับมาอีกครั้ง
การยอมรับไม่ได้แปลว่าหยุดพยายาม แต่มันคือการยอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และเลือกจะพัฒนาในสิ่งที่เรายังทำได้
ถ้าเราเข้าใจจังหวะมีได้ เราจะไม่ดิ้นรนเกินไปเวลามีทุกข์ และจะไม่ประมาทเกินไปเวลามีสุข หัวใจที่เข้าใจจังหวะของชีวิต จะไม่ต้องวิ่งหนีอะไรอีกต่อไป เพราะมันรู้ว่า ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ก็แค่จังหวะหนึ่งของการเติบโตเท่านั้นเอง
ส่วนที่ 7 จังหวะที่เราควรกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง บางทีเราติดอยู่กับเสียงของโลกภายนอกมากเกินไป เสียงของคนอื่นที่บอกว่า เราควรเป็นแบบนั้น ควรมีแบบนี้ ควรสำเร็จตอนอายุเท่านี้ จนสุดท้ายเราไม่ได้ยินเสียงของตัวเองเลย จังหวะชีวิตของเรามันเลยเพี้ยน เราพยายามเล่นตามโน้ตของคนอื่น ทั้งที่หัวใจเราอยากเล่นเพลงอีกแบบหนึ่ง ชีวิตถึงเริ่มอึดอัด เหนื่อย เหมือนไม่ใช่เรา
ลองเงียบสักพักครับ ไม่ต้องหนีไปไหน แค่หยุด แล้วถามตัวเองตรงๆว่า ตอนนี้เราต้องการอะไรจริงๆ เรามีความสุขไหม กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ บางครั้งคำตอบมันเรียบง่ายมาก แต่เรากลับไม่เคยกล้าฟังมันเลย เพราะเรากลัวผิด กลัวไม่เหมือนคนอื่น กลัวว่าชีวิตจะไม่ประสบความสำเร็จตามนิยามของโลก แต่สุดท้ายเราต้องอยู่กับหัวใจของเราเอง ไม่ใช่เสียงของคนอื่น
ถ้าคุณเริ่มกลับมาฟังหัวใจตัวเอง คุณจะเริ่มจับจังหวะชีวิตของตัวเองได้อีกครั้ง และเมื่อคุณอยู่ในจังหวะนั้น ทุกอย่างจะไหลไปอย่างสงบ แม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันจะพอดีกับใจคุณที่สุด
ส่วนที่ 8 จังหวะของชีวิตที่สอนให้เรารู้จักคำว่าพอ ชีวิตคนเราช่วงแรกๆ เรามักวิ่งหาสิ่งที่อยากได้ เราทำทุกอย่างเพื่อให้ถึงจุดที่คิดว่าพร้อม อยากมีมากขึ้น อยากดีขึ้น อยากสูงขึ้น มันไม่ผิดหรอกครับ เพราะความอยากนั้นเป็นแรงผลักให้เราเติบโต แต่ในวันหนึ่ง เมื่อชีวิตผ่านขึ้น ลง เหนื่อย แล้วพัก เราจะเริ่มเห็นว่าบางสิ่งที่เราเคยอยากได้ มันไม่จำเป็นขนาดนั้นเลย เราเริ่มอยากมีเวลาพักมากกว่าสิ่งของ เราเริ่มอยากมีคนเข้าใจมากกว่าคนชื่นชม เราเริ่มอยากมีใจที่สงบมากกว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบ
แล้วเราจะเริ่มเข้าใจคำว่า พอ ไม่ใช่เพราะเราหมดแรง แต่เพราะเราเริ่มรู้คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าคำว่าพอนี่แหละ คือจังหวะที่ชีวิตเริ่มเข้าสู่ความสมดุล เพราะเมื่อใจพอ ชีวิตก็ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องเหนื่อยกับการพยายามเป็นใครนอกจากตัวเอง
เรายังทำงาน ยังสู้ ยังมีเป้าหมายได้ แต่เราจะทำด้วยความสงบ ไม่ใช่ความอยาก ความพอ นี่ไม่ใช่ความจน แต่มันคือความมั่งมีจากข้างใน เพราะเรารู้ว่า แม้ไม่มีทุกอย่างเหมือนใคร แต่เราก็ยังมีสิ่งที่มีค่าอยู่เสมอ คือลมหายใจที่ยังได้ใช้ชีวิต และหัวใจที่ยังมีศรัทธาในความดี
จังหวะชีวิตจะพาเรามาถึงจุดนี้ของทุกคนครับ วันหนึ่ง เราจะไม่วิ่งอีกต่อไป แต่จะเดินอย่างมีจังหวะ มีความเข้าใจในสิ่งที่เกิด มีความขอบคุณในสิ่งที่เหลือ และมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เรามีครบทุกอย่าง แต่มันต้องการให้เรารู้จักพอกับสิ่งที่มีอย่างมีสติ
ส่วนที่ 9 จังหวะชีวิตกับความสงบในใจ เมื่อเราเริ่มเข้าใจคำว่าพอ เราจะเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างที่เราเคยไม่ได้ยินมาก่อน เสียงของความสงบ เสียงนี้ไม่ได้ดัง แต่มันชัดในใจ มันไม่เร้าใจเหมือนเสียงความสำเร็จ แต่มันอุ่นเหมือนแสงแดดยามเช้า
ความสงบคือรางวัลของคนที่ผ่านชีวิตอย่างมีสติ มันไม่ได้ได้มาง่าย แต่มันเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ที่จะวางความคาดหวัง วางความกลัว วางความเปรียบเทียบ วางความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเราจะเห็นเลยว่าชีวิตเรานั้นไม่ได้แย่เลย เราอาจไม่รวยที่สุด ไม่เด่นที่สุด แต่เรามีความสุขแบบที่ใจไม่ต้องดิ้น
ทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่เป็นจังหวะ รู้สึกว่าชีวิตมันช้าหรือเร็วเกินไป ขอให้ลองกลับมาหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้เราอยู่ในจังหวะของเราแล้ว จังหวะที่ชีวิตอยากให้เราเข้าใจ มากกว่าไขว่คว้า จังหวะที่สอนให้เรารู้ว่า ความสุขจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ที่ระหว่างทางที่เราเดินอย่างรู้ตัว
ส่วนสุดท้าย บทสรุปของจังหวะชีวิต ชีวิตคนเราไม่มีใครเดินเหมือนกันเลย บางคนมาไวไปไว บางคนช้าแต่มั่นคง บางคนดูเหมือนเฉย แต่จริงๆ แล้ว ใจเขาเติบโตเหลือเกิน
เราแต่ละคนมีจังหวะชีวิตของตัวเองครับ ไม่มีใครเร็วไป ไม่มีใครช้าไป ทุกคนอยู่ในจังหวะที่เหมาะกับบทเรียนของตัวเองเสมอ
อย่าเพิ่งตัดสินใครจากจังหวะชีวิตของเขา และอย่าดูถูกตัวเองจากจังหวะชีวิตของเรา เพราะสิ่งที่คุณกำลังเผชิญในวันนี้ อาจเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังแต่งทำนองใหม่ให้คุณอยู่ก็ได้
บางครั้ง ความเงียบของชีวิต คือช่วงที่จักรวาลกำลังเรียงร้อยเหตุการณ์ ให้ทุกอย่างมันลงตัวในเวลาที่พอดีที่สุด อย่าเร่ง อย่าผลัก อย่าฝืน แค่เดินไปเรื่อยๆ ด้วยใจที่รู้เท่าทัน เมื่อถึงเวลา คุณจะรู้เลยว่าทำไมสิ่งที่เคยไม่เข้าใจวันนั้น มันถึงต้องเกิดขึ้น เพราะมันพาคุณมาสู่จังหวะชีวิตที่ใช่ที่สุดของคุณในวันนี้นี่เอง ไม่มีชีวิตใครที่ง่ายทั้งหมด และก็ไม่มีชีวิตใครที่ยากไปหมดทุกช่วง มันมีขึ้น มีลง มีจังหวะพัก มีจังหวะเร่ง แต่ถ้าเราเข้าใจมัน เราจะไม่หลงในจังหวะไหนเลย ในวันที่คุณเหนื่อย อย่าลืมบอกตัวเองว่า แค่พัก ไม่ได้แพ้ ในวันที่คุณช้า อย่าลืมบอกตัวเองว่า แค่รอจังหวะ ไม่ได้ล้าหลัง ในวันที่คุณหลงทาง อย่าลืมบอกตัวเองว่า ยังอยู่บนเส้นทางของชีวิตอยู่ดี เพราะสุดท้ายแล้ว ทุกจังหวะของชีวิต ล้วนพาเราเข้าใกล้ความเข้าใจในตัวเองมากขึ้นทุกวัน และเมื่อเราฟังชีวิตด้วยใจสงบ เราจะรู้เลยว่า เสียงของชีวิตไม่เคยดังเกินไป มันแค่รอให้เราหยุด แล้วฟังอย่างตั้งใจ ไม่ว่าชีวิตตอนนี้ของคุณจะอยู่ในจังหวะไหน จงเชื่อเถอะว่า ทุกช่วงเวลามันมีคุณค่า ทุกเหตุการณ์มันกำลังพาคุณไปสู่สิ่งดีๆ ที่รออยู่ข้างหน้า ขอแค่คุณไม่หยุดฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และไม่หยุดเชื่อในทางของความดี นี่คือเสียงจากใจ จากช่อง สตินำทาง